ด้วยนะคะวันนี้ก็รู้สึก เป็นเกียรติอย่างมากนะคะจริงๆคณะจัดวันนี้เนี่ยในนามของคณะเทคนิคการแพทย์นะคะก็พัชรีนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะกล่าวต้อนรับนะคะพอดีคณบดีป่วยนะคะ สำหรับวันนี้เนาะเป็นโครงการที่หลายท่านเรียกร้องนะคะทั้งในระดับคณะเองเนี่ยมีว่าที่เนาะก็คือตอนนี้มีรศอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของอาจารย์ทั้งคณะนะคะอาจารย์ทั้งคณะมี75คนนะคะเพราะฉะนั้นมีว่าที่ที่อยากจะนะคะกำลังจะขยับนะคะแต่ว่าจะทำยังไงดีตรงนี้วันนี้ก็เลยเป็นที่มาก็เลยได้เรียนเชิญท่านอาจารย์ท่านศาสตราจารย์ดร.เต็มดวงลิ้มไพบูลย์นะคะอาจารย์ก็ถือเป็นตีไข่แตกของคณะนะคะศาสตราจารย์ท่านแรกนะคะของคณะเทคนิคการแพทย์นะคะก็ได้รับโปรดเกล้าเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2554 อาจารย์ก็จบสาขาชีวเคมีนะคะปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกที่ประเทศออสเตรเลียนะคะอาจารย์ก็ได้เหรียญดื้อแล้วเนาะก็ทำงานมาเกือบ30 ปีนะคะก็ อาจารย์ทราบไหมคะเหรียญดื้ออะไร นะคะก็ประสบการณ์อาจารย์นะคะก็ถือว่าวันนี้อาจารย์ก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้พวกเราว่าเตรียมตัวอย่างไรนะคะให้ผ่านการขอตำแหน่งศาสตราจารย์นะคะ วันนี้ก็ถือว่าอาจารย์จะมาให้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะอาจจะมีตัวอย่างหรืออาจจะมีเคล็ดลับหรือเปล่านะคะเคล็ดลับว่าทำยังไงจะได้ขอแล้วผ่านทีเดียวการันตีไหมเนี่ย <laughs> นะคะ
ไม่การันตีนี่ใครมหาลัยก็มาให้เงินละ
ได้มาเต็มเลยนะนะคะ ก็ถือโอกาสพวกเราขอถือโอกาสปรบมือต้อนรับอาจารย์ค่ะ ขอถือโอกาสเรียนเชิญค่ะ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์พัชรีนะคะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ จะได้มีโอกาสมาถ่ายทอดประสบการณ์นะคะซึ่งทุกคนเนี่ย ในที่นี้เนี่ยคือทุกคนเนี่ยรอสอเนี่ยรอมานานแล้วนะคะรอที่จะเป็นสอแต่แบบบางทีก็เอ๊ะงานเรามันได้หรือยังจะเตรียมยังไงอะไรยังไงนะคะอันนี้ก็ถือว่าวันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์กันนะคะว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอย่างไรเพราะว่าการเตรียมเอกสารที่ดีเนี่ยจะทำให้ส่งไปแล้วไม่ถูกตีกลับมาตั้งแต่ขั้นกรรมการคณะมหาวิทยาลัยเพราะว่ามหาวิทยาลัยจะมีคณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรองทางด้านทั้งวิชาการจริยธรรมแล้วก็จนถึงส่งออกแล้วก็พอไป reader บางทีถูกตีกลับมาให้แก้ไขซึ่งอันนี้ล้วนแล้วแต่มันบั่นทอนจิตใจแล้วก็ทั้งใช้เวลาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือว่าเราเตรียมเอกสารเนี่ยให้มันดีไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็จะขอเล่าประสบการณ์นะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าพอในการขอศาสตราจารย์ในระเบียบใหม่ใช่ไหมคะคือทุกท่านจะต้องได้รับการประเมินการสอนใช่ไหมคะจะต้องเข้ารับการประเมินการสอนเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าการที่เรา จะขอตำแหน่งเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ เอกสารที่เราจะต้องจัดเตรียมนะคะ อันแรกก็คือว่าเอกสารเพื่อใช้ในการประเมินการสอนนะคะกพอ 03 อันนี้ก็คือมีรายละเอียดค่อนข้าง หยุมหยิมนะคะแผนการสอนทุกรายวิชาย้อนหลัง3 ปี นะคะ ผลงานทางวิชาการไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือตำราแล้วก็ผลงานวิจัยหรือว่าผลงานลักษณะอื่นๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเอกสารที่ใช้เพื่อการประเมินนะคะเพราะฉะนั้นก็มีหลายท่านที่ว่าจะประเมินการสอนนะคะทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าบางคนเข้าใจว่าถ้าฉันมีความเชี่ยวชาญด้านนี้ฉันจะประเมินใช้เอกสารที่ฉันใช้สอนนักศึกษาแล้วเอามาขออันนี้ไม่ได้นะอาจารย์ถือว่าเอกสารที่อาจารย์ยื่นมีความซ้ำซ้อน นะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเอกสารที่แสดงความเชี่ยวชาญในการสอนอย่างน้อยหนึ่งหัวข้อนะคะคือถ้าเป็นระดับผศมันจะเป็นเอกสารประกอบการสอนใช่ไหมคะรศคือเอกสารคำสอนแต่สอนเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นเอกสารอะไรแต่เราส่วนใหญ่เราก็ใช้คำว่าเอกสารคำสอน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอาจารย์หลายท่านเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าสมมุติว่าฉันมีความเชี่ยวชาญทางด้านจุลชีววิทยาฉันสอนหัวข้อนี้ฉันทำเขียนตำราหัวข้อนี้แล้วฉันจะเอาหนึ่ง topic ที่ฉันสอนนักศึกษาเอามาเพื่อที่จะประเมินการสอนอันนั้นเนี่ยพออาจารย์เอามาใช้ปุ๊บหัวข้อนั้นอาจารย์จะถูกตัดทิ้งไปทันทีเพราะถือว่ามีความซ้ำซ้อนกับหนังสือหรือตำราที่อาจารย์จะมาใช้สอนแต่อาจารย์ยังดึงได้ว่ามีความแตกต่างเพราะฉะนั้นคณะอนุกรรมการก็จะต้องเอาไปอ่านเพื่อเปรียบเทียบเนื้อหาเพราะฉะนั้นคือเสียเวลานะคะงั้นข้อแนะนำก็คือว่า
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ ฟังแล้วงงอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างหน่อยดีกว่า
คืออย่างในตัวอย่างของตัวเองเนี่ยคือ ทางสอนทางด้านเคมีคลินิกใช่ไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็น blood chemistry แต่ทีนี้ในระดับปริญญาในระดับของบัณฑิตศึกษาเนี่ยตัวเองสอนทาง cancer ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเราสอนทาง cancer เราทำคือเนื่องจากทำวิจัยทาง cancer ใช่ไหมคะอาจารย์ตีพิมพ์ส่วนใหญ่คือทาง cancer เพราะฉะนั้นธีมหนังสือก็คือเราทำเรื่องมะเร็งเราคิดว่างั้นเอกสารคำสอนเราจะใช้เรื่องมะเร็งแต่ว่าพอไป define แล้วมันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยมาใช้เอกสารคำสอนนั้นคือเป็น Nucleic acid ไปก็คือ select มาหัวข้อหนึ่งที่มันแค่ชั่วโมงเดียวก็พออาจารย์ให้มันฉีกออกไปเลยจะได้ไม่ต้องมาตีความว่าเอาเอกสารคำสอนอันนี้แล้วต้องมาดูในหนังสือของเราแล้วก็พอดูแล้วถ้ามันมีความซ้ำซ้อนบทนั้นก็จะถูกตัดทิ้งไปแล้วถ้ามันมีบทที่เป็นความเชี่ยวชาญเป็นอะไรของเราที่เราใส่ลงไปหนังสือเราจะเสียนั้นทิ้งไปทันที นะคะอาจารย์พอจะเข้าใจไหมคะ
ผมยกตัวอย่างสมมติอาจารย์พูดเรื่อง nucleic acid
ค่ะ
แต่ nucleic acid ก็คือมะเร็งเหมือนกันใช่ไหมครับ
มันไม่ได้เกี่ยวในมันเป็น basic ค่ะอาจารย์อย่างสมมุติว่า nucleic acid แล้วก็ structure เราก็จะพูดถึงว่าส่วนประกอบของ nucleic acid คืออะไรนั่นนู่นนี่อย่างนี้ไงคะก็จะประกอบด้วยเบสน้ำตาลฟอสเฟตพวกนี้มันคือ basic
ไม่เกี่ยวกับ cancer ที่อาจารย์สอน
ไม่เกี่ยวข้องกับ cancer เลยอาจารย์เพราะฉะนั้นคืออาจารย์ต้องคุยกับภาควิชานะคะว่า สมมุติว่าถ้าอาจารย์มีอาจารย์ตอนคือ เวลาที่เราจะเขียนหนังสือกับงานวิจัยอาจารย์จะต้องให้งานหนังสืออาจารย์ล้อกับงานวิจัยนะคะอย่าไปคนละทางเพราะถ้าอาจารย์ขออย่างนั้นปุ๊บตกทันที นะคะ
หมายความว่าเขาวิจัยเรื่องอะไรเขียนหนังสือเรื่องนั้นได้
หนังสือควรจะเป็นแบบนั้นเพื่อแสดงความเชี่ยวชาญของเราแล้วพยายามใส่งานวิจัยของเราจากที่ประสบการณ์ของเราเนี่ยเข้ามาในหนังสือนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าอ๋อเราเชี่ยวชาญด้านนี้เราก็จะเลยใส่อันนี้เข้ามาแต่ปัญหาคือพออาจารย์เตรียมเอกสารคำสอนแล้วมันไปซ้ำซ้อนกับเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือทีนี้คณะอนุพอส่งผ่านไปคณะอนุกรรมการคือตอนพิจารณาตอนเตรียมการสอนก็ไม่เท่าไหร่แต่พอส่งไปที่มหาวิทยาลัยคณะอนุกรรมการพิจารณาการสอนก็จะต้องเอามาดูเอกสารคำสอนของอาจารย์กับเนื้อหาในหนังสือถ้ามีความซ้ำซ้อนหรือเหมือนกันมากเขาก็จะตัดบทนั้นทิ้งถือว่าอาจารย์ใช้ในการประเมินไปแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดสำคัญนะคะคือเลือกเอาแค่หัวข้อเดียวชั่วโมงเดียวก็ได้อาจารย์เพราะว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับ เป็นอย่างที่บอกคือ DNA พูดถึงระดับ DNA การจัดโครงสร้างซึ่งมันเป็นเบสิกที่เราสอนนักศึกษาแล้วก็คือใช้แค่นั้นเป็นเอกสารคำสอนเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เตรียมไม่เยอะใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะต้องมานั่งทำนะคะอาจารย์ว่า นอกจากเอกสารอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าในรายละเอียดของเอกสารเนี่ยที่เราเตรียมเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงเพราะฉะนั้นให้อาจารย์เลือกหัวข้อ อาจารย์รู้ว่าอาจารย์ทำวิจัยอันนี้อาจารย์จะเขียนหนังสือแบบนี้นะคะทีนี้ให้เลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งที่ไม่ relate กับไอ้ที่เราจะขอนะคะเพื่อจะได้ตัดปัญหาของการตีความคือ เสียเวลาทั้งเราแล้วบางทีงานของเราถ้าเรามีสัดส่วนหรือประสบการณ์เราในหนังสือนั้นเราจะถูกตัดทิ้งแล้วมันจะทำให้หนังสือของเราเนี่ยถูกประเมินต่ำลงไปนั่นเองนะคะทีนี้ก็คือแผนการสอนนะคะของหัวข้อที่อาจารย์ ทำเอกสารขึ้นมานะคะ ทีนี้ผลประเมินโดยนักศึกษาอันนี้ก็คือฝ่ายทางของคณะอาจารย์แต่ละท่านคงมีการเตรียมให้นะคะอันนี้ก็คือเป็นผลจากการประเมินจากหัวหน้าภาคแต่ของคณะเทคนิคนี้ภาควิชาไม่มีแล้วเราเหลือกลุ่มวิชานะคะ ทีนี้ข้อสอบที่ใช้ประเมินนักศึกษานะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคณะต้องการหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเอกสารทั้งหมดนี้นะคะจะถูกประเมินโดยผู้ทรงคุณวุฒินะคะทั้งในและนอกคณะแต่บางทีตัวเองก็ได้ประเมินทั้งต่างมหาวิทยาลัยด้วยนะคะแค่ประเมินการสอนนะคะอาจารย์แล้วก็ผลประเมินถ้าคนจะขอสอจะต้องอยู่ในระดับเชี่ยวชาญ